รมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีหนังสือที่วสี่เก้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหนังสือด่วนที่สุดในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางการใช้เงินที่ได้รับจากการขายคาร์บอนเครดิตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเขาได้มีจังหวัดแนบท้ายหนังสือฉบับนี้มาด้วยนะครับ ว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ซึ่งในรายละเอียดนะครับคณะกรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกในคราวประชุมครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้มีมติเห็นชอบการรับรองปริมาณก๊าซเรือนกระจก นะครับจำนวนถึง แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสาม ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า นะครับ ซึ่งจากการดำเนินโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนของท้องถิ่น ประเทศไทย โดยขอให้จังหวัดเนี่ยดำเนินการประชาสัมพันธ์ข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ได้รับการรับรองภายใต้โครงการให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดทราบ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเห็นว่าเพื่อให้ท้องถิ่นมีแนวทางดำเนินการในการใช้เงินจากการขายคาร์บอนเครดิตของท้องถิ่นถูกต้องตามหลักของกฎหมายเนี่ยนะครับ และก็สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการส่งเสริมและพัฒนาสิ่งแวดล้อม จึงได้ขอความร่วมมือให้จังหวัดได้ซักซ้อมแนวทางการใช้เงินจากการขายคาร์บอนเครดิตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง หลักการและกฎหมายเนี่ยนะครับ ในวงเล็บหนึ่ง ประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการจัดการมูลฝอยฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ ยี่สิบสามทับสี่ เนี่ยกำหนดว่า ในกรณีที่ราชการส่วนท้องถิ่นประสงค์จะขายคาร์บอนเครดิตที่เกิดจากโครงการตามประกาศนี้ ให้คำนึงถึงความเหมาะสมของราคาและระยะเวลาที่ผูกพันตามสัญญา โดยการกระทำดังกล่าวจะต้องไม่ก่อให้เกิดภาวะผูกพันเกินสมควร วงเล็บสอง หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่วแปดศูนย์หนึ่งแปด ลงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการดำเนินการตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการจัดการมูลฝอยฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดแนวทางในการขายคาร์บอนเครดิตดังนี้ วงเล็บ สองจุดหนึ่ง ในการเสนอขายคาร์บอนเครดิต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจะใช้วิธีการประกาศหรือประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ที่สนใจตรวจสอบข้อมูลผ่านระบบบันทึกคาร์บอนเครดิตขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน และก็ตกลงซื้อขายกับท้องถิ่นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ วงเล็บ สองจุดสอง สำหรับการซื้อขายคาร์บอนเครดิตให้นำหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดเกี่ยวกับการซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจง โดยการเจรจาตกลงราคากันตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐมาใช้โดยอนุโลม ทั้งนี้ให้คำนึงถึงความเหมาะสมของราคาและระยะเวลาที่ผูกพันตามสัญญาโดยไม่ก่อให้เกิดภาระผูกพันเกินสมควร วงเล็บ สองจุดสาม เงินที่ได้รับจากการขายคาร์บอนเครดิตถือเป็นรายได้ ของท้องถิ่น สามารถดำเนินการได้ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเงินนะครับ สำหรับเมืองพัทยาก็ให้ดำเนินการ ตามข้อบัญญัติเมืองพัทยา ที่ออกตามความในมาตรา เจ็ดสิบ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาและระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ใน ในวงเล็บสองนะครับ ต่อมาในข้อสองแนวทางการตั้งงบประมาณและการเบิกจ่ายเงิน วงเล็บหนึ่งให้ท้องถิ่นนำเงินที่ได้รับจากการขายคาร์บอนเครดิตเป็นรายได้ของท้องถิ่นตามความประสงค์ของผู้เข้าร่วมโครงการในหมวดรายได้เบ็ดเตล็ด ประเภทรายได้เบ็ดเตล็ดอื่นๆโดยถือปฏิบัติตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่วหนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องรูปแบบและการจำแนกประเภทรายรับรายจ่าย งบประมาณรายจ่ายประจำปีของท้องถิ่น วงเล็บสอง กรณีท้องถิ่นนำเงินที่ได้รับจากการขายคาร์บอนเครดิตไปใช้จ่ายเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับโครงการกิจกรรม ในการเก็บ ขนกำจัดมูลฝอยรวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนเกิดความรู้และเข้าใจ มีส่วนร่วมในการลดคัดแยกขยะ และรับผิดชอบในการจัดการมูลฝอยระดับครัวเรือนเพื่อต่อยอดโครงการ กิจกรรมในการลดก๊าซเรือนกระจกหรือที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิตให้เกิดความยั่งยืน โดยให้ตั้งงบประมาณรายจ่ายจำแนก ตามจำแนกงบประมาณของท้องถิ่น โดยถือปฏิบัติตามข้อ สิบหก แห่งระเบียบ ว่าด้วยวิธีการงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่วหนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องรูปแบบและการจำแนกประเภทรายรับรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีของท้องถิ่น วงเล็บสาม กรณีท้องถิ่นได้รับเงินจากการขายคาร์บอนเครดิตให้พิจารณานำไปเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการดำเนินการตามวงเล็บสองได้ตามความเหมาะสม ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้โครงการกิจกรรมเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจพิจารณาดำเนินโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น วงเล็บ สามจุดหนึ่ง โครงการกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ฝึกอบรม การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การคัดแยกขยะ มูลฝอยครัวเรือน วงเล็บ สามจุดสอง โครงการกิจกรรมที่องค์การอองค์กรภาคประชาชนดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนการจัดทำธนาคารขยะ สำหรับสนับสนุนให้กับท้องถิ่น นำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน มาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ โดยการคัดแยกขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ไปขายเพื่อสร้างรายได้และเพื่อเป็นสถานที่รวบรวมและรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนและนำรายได้ไปจัดสวัสดิการสังคมในรูปแบบต่างๆนะครับเช่นค่าฌาปนกิจค่าคลอดบุตรค่ารักษาพยาบาลเป็นต้น วงเล็บ สามจุดสาม รณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมเช่นกิจกรรมปลูกป่ากิจกรรมรักษาอนุรักษ์พันธุ์พืช นะครับพันธุ์สัตว์เป็นต้น วงเล็บ สามจุดสี่ การกำจัดขยะมูลฝอยบำบัดน้ำเสียระบบสิ่งปฏิกูลตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วงเล็บ สามจุดห้า กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วงเล็บสี่ กรณีท้องถิ่นมีความจำเป็นในการอุดหนุนให้แก่หมู่บ้านและชุมชนเพื่อดำเนินโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมตามอำนาจหน้าที่ก็ให้ตั้งงบประมาณในงบเงินอุดหนุนโดยถือปฏิบัติตามระเบียบเงินอุดหนุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว สี่เจ็ดห้าศูนย์ ลงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามระเบียบเงินอุดหนุนของท้องถิ่นฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วงเล็บห้า เงินที่ได้จากการขายคาร์บอนเครดิตถือเป็นรายได้เบ็ดเตล็ดไม่ใช่รายได้จากทรัพย์สิน และการกำหนดแนวทางการใช้เงินดังกล่าวถือเป็นการจัดการผลประโยชน์ของท้องถิ่น ให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งตามระเบียบว่าด้วยวิธีการงบประมาณเนี่ยกำหนดให้ท้องถิ่นจะต้องตั้งงบประมาณเอาไว้ก่อนจึงจะสามารถนำเงินนั้นไปใช้ได้หากท้องถิ่นไม่ได้ตั้งงบประมาณงบประมาณการรายประมาณการรายได้ที่จะได้รับจากการขายคาร์บอนเครดิตนั้นจะต้องบันทึกรายได้ในบัญชีเพิ่มเติม แต่จะยังไม่สามารถนำเงินนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ และในกรณีที่ท้องถิ่นได้รับรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต แต่ไม่สามารถใช้เงินนั้นได้ เงินส่วนนั้นจะกลายเป็นเงินสะสมของท้องถิ่นต่อไป นอกจากนี้ในการนำเงินรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต ไปดำเนินกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนั้น สามารถดำเนินการตามข้อบัญญัติของท้องถิ่น ในกรณีที่จัดกิจกรรมการฝึกอบรม สามารถดำเนินการเบิกจ่ายตามระเบียบการฝึกอบรม หรือ ในกรณีที่ต้องมีการจ้างเหมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นบำบัดน้ำเสีย ท้องถิ่นสามารถที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง จ้างเหมาผู้รับจ้างตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ต่อมา สาม การรายงานข้อมูล ให้ท้องถิ่นรายงานผลกิจกรรมที่ใช้จ่ายเงินที่ได้ หลังจากการซื้อขายคาร์บอนเครดิต ตามแบบรายงานที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด โดยรายงานให้คณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดทราบ เพื่อรายงานทุก หก เดือน ให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น รายละเอียดในหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่ว สี่เก้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องซักซ้อม แนวทางการใช้เงินที่ได้รับจากการขายคาร์บอนเครดิตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ